ผลประกอบการปีนี้ ดี เมื่อมันดีขนาดนี้ ฉันก็ไม่อยากเสียพวกนายไป ฉันอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพดี ไม่ใช่วันๆเอาแต่นั่งติดโต๊ะก้มหน้าก้มตาทำงานโรคออฟฟิศซินโดรมจะถามหา ขยับตัวซะบ้าง ขยับให้เป็นนิสัย ฉะนั้นวันนี้ฉันจะสอนท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้ง11ท่าให้ โอเค นั่นแหละท่าที่หนึ่ง นั่งหลังตรงก้มหน้าเงยหน้าช้าๆจากนั้นก็เอียงศีรษะไปทางซ้ายและขวาช้าๆนั่นแหละท่าที่สอง เอามือประสานหลังศีรษะ ดันศีรษะต้านแรงมือแล้วเปลี่ยนมาเป็นด้านหน้าบ้าง นั่นแหละท่าที่สาม วางฝ่ามือไว้ที่โหนกแก้มออกแรงดันโหนกแก้มต้านฝ่ามือและทำสลับข้างกัน นั่นแหละท่าที่สี่ นำมือมาแตะไหล่และหมุนหัวไหล่มาด้านหน้าช้าๆพยายามให้ข้อศอกทั้งสองด้านชนกัน นั่นแหละท่าที่ห้า นั่งหลังตรงและแอนอกให้ได้มากที่สุด นั่นแหละท่าที่หก นั่งหลังตรงบิดตัวไปทางซ้ายและใช้มือจับเก้าอี้ด้านซ้ายสลับบิดตัวไปทางขวาใช้มือจับเก้าอี้ด้านขวา นั่นแหละท่าที่เจ็ด นั่งหลังตรงยกเข่าขวาขึ้นด้านหน้าใช้มือทั้งสองโอบไว้ใต้หัวเข่า แล้วออกแรงดึงเข้าหาตัวให้มากที่สุด นั่นแหละท่าที่แปด ค่อยๆเตะขาขึ้นลงสลับซ้ายขวาช้าๆและค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น นั่นแหละท่าที่เก้า
ท่าซ้ำค่ะท่านประธาน
ไม่ ดูที่ข้อเท้า เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้าและกดปลายเท้าขึ้นลงสลับซ้ายขวาช้าๆแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น นั่นแหละท่าที่10วางส้นเท้าติดพื้นและกระดกปลายเท้าขึ้นลงและสลับเป็นยกส้นเท้าทั้งสองข้างขึ้นลง นั่นแหละท่าที่11 <laughs> โทษทีผมเอง ยกขาทั้งสองข้างเหยียดตรงไปด้านหน้าค่อยๆหมุนข้อเท้าวนตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกา และทุกท่าควรทำต่อเนื่องกันครั้งละ10 นาที สะสมให้ได้วันละ30 นาที และใน1สัปดาห์ต้องให้ได้150 นาที เพื่อตัวคุณเอง โอเค